เตรียมเข้าพิธีอุปสมบทนะครับสำหรับอดีตนักแสดงหนุ่มอะตอม สัมพันธภาพนะฮะโดยในการบวชครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการบวชครั้งที่2แล้วหลังจากรอดชีวิตจากอุบัติเหตุมานะฮะ ทางด้านคุณแดนแฟนสาวของคุณอะตอมนะได้มีการเผยกับทางทีมข่าวนะครับว่าการบวชครั้งนี้เนี่ยคุณอะตอมตั้งใจบวชให้เจ้ากรรมนายเวรเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงอุทิศบุญกุศลนะครับให้กับคุณแตงโม นิดาด้วยเป็นระยะเวลาประมาณ1เดือนนะครับกำหนดการครับปลงผมนาคคือวันนี้นะฮะวันที่19มีนาคมครับ เวลา 15 นาฬิกาส่วนพิธีอุปสมบทนะครับคือวันที่ 20 ครับ20 มีนาคมเวลา 16 นาฬิกาณวัดทองเนียมนะครับซึ่งงานบวชในครั้งนี้นะครับมีเหล่าคนบันเทิงเป็นเจ้าภาพร่วมนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณก้อง ปิยะคุณส้ม ณัชพรคุณท็อป ดารณีนุชนะครับแล้วก็เพื่อนสนิทของคุณอะตอมนั่นเอง ทางด้านคุณท็อปนะฮะได้เผยถึงความรู้สึกนะครับถึงทีมข่าวของเรานะฮะว่าหลังจากได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานบวชครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวไปอัปเดตกันครับ
ไหมฮะก็จะบวชให้เจ้ากรรมนายเวรเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแตงโมเสียเนี่ยอะตอมแกก็แบบรักเพื่อนแล้วแกก็จะบวชให้เพื่อนด้วยคนที่เป็นหลักจริงๆคือพี่ก้อง
ค่ะ
ปิยะใช่ไหมฮะเขาก็แบบทั้งหมดเลยพี่ก้องเขารับเป็นหมดเราก็บอกเดี๋ยวเราช่วยสัก
ค่ะ
เราก็ช่วยแค่ 5,000 อะไรไม่ได้ช่วยอะไรเยอะอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมี น้องส้มติดต่อมาว่าเขาอยากจะขอร่วมด้วยแล้วบอกส้มเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักนะเขาแบบทุกอันเลยคือเราก็ไม่ได้แบบก็ไม่ได้ไปประกาศที่ไหนใครอะไรยังไงก็แบบมาบอกกันหลัง
ค่ะ ช่วยกันเองอืม
ฮะแล้วรู้เขาก็อยากร่วมด้วยอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วเราก็รู้สึกโมทนาบุญกับความตั้งใจดีเพราะเขาเป็นคนแบบเขาเข้าใจธรรมะแล้วเขาก็เข้าใจว่าแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเขา
ค่ะ
มันแบบมันเป็นเหตุเป็นผลจากอะไรต่างๆนานาแบบเขาบวชเพราะว่าเขาจะไปปฏิบัติเพื่อเขาจะทำให้ใจเขาเนี่ยสงบเพื่อทำให้ใจเขาเนี่ยสามารถจะยกระดับขึ้นมาแล้วมันถึงจะเป็นบุญจากตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าโอเคถ้าเขาตั้งใจดี
อืมอืม ค่ะ
เราจะได้บุญด้วยไม่ได้บุญด้วยมันอยู่ที่ตัวเขาปฏิบัติดีใจอ่ะเขาว่าก็หนึ่งก็คือคนจะบวช เราเขาตั้งใจบวชอันนี้ก็เขาได้กุศลอันที่หนึ่งนะ
ค่ะ
สองเมื่อจะบวชมีคนยินดีร่วมในการบวชของเขาก็ได้บุญอีก
ค่ะ
สามเนี่ยคนที่ยินดีร่วมบวชแล้วก็มาช่วยส่งเสริมให้เขาบวชได้สำเร็จคือพวกเราเราก็อยู่ในบุญสองสามประการข้างหลังอันนี้เราก็รู้สึกว่าก็ได้ร่วมแล้ว
ไม่บอก ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ